เนี่ยแรงวะเนี่ยอื้อหือ โอ้โหปล่อยเลยตัด เออเครื่องเสียงมันโห
โอ้ย
อะไรเนี่ยควันโอ้ยนี่ขี่แบบโดนตีมากเลยอะอะไรมันอะ
โอ้มันปล่อยควันดำเสร็จแล้วเหรอ
อะไรอะไรอะอะไรอะอะไรมันเนี่ยอะไรมันเนี่ย
โอ้ยอยากขับไหม เดพี่เดมือหมุนหูหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอยากจอดแบบนี้เขาแล้ว
ไม่ได้ ก็มันขี่ไหมอย่างนี้อ่ะ
เออก็ช่างมันเราจะไปใจร้อนกับมันทำไมขึ้นรถเลย อุ้ยพี่เด
Run. สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand กันอีกแล้วนะครับนะก็คือวันนี้เนี่ยวันนี้พี่เดย์มากับ นี่เห็นไหมอะไร อะไร รถใหม่นะครับผมรถใหม่พี่เดย์เองนะครับก็คือเออพี่เดย์นะมีไอตัว Type C อยู่นะแต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนมาเป็น Civic นะครับผม Civic อ่าตัวนี้เป็นรุ่น เอาเรียกว่า เอฟ ดี นะครับผม เอฟ ดี ตัวปี สองพันสิบ ก็คือไฟตาเหยี่ยวแหละก็คือ พี่อะซื้อรถใหม่กับเจ๊แอ๋ววันเนี้ย ก็เลยจะพากันไปลองรถใหม่นะครับก็คือแบบ ก็คือได้รถใหม่มาก็คืออยากจะพาไปเที่ยวไปลองแต่คือลองเฉยๆมันไม่ได้เว้ยไหนๆมันก็แบบมันมีรถมาแล้วอ่ะมันมันจะออกไปเที่ยวกันแล้วคือเราก็ต้องแบบแบบเดี๋ยวดูพาพาดูรถก่อนว่าแบบ นี่พี่เดย์เนี่ยลงล้อแม็กลงอะไรมานะครับผม ตอนนี้สั่งชุด part มานะครับยังไม่ได้นะแต่ใกล้ละใกล้จะได้ละนี่ดูไฟท้ายก่อน อ๋อเป็นไงล่ะครับผมนะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เดย์จะพาไปชมในแบบในห้องโดยสารแล้วก็ คือแบบ มันมันก็ได้มันก็ได้ได้อยู่นี่เห็นไหม อ๋อสวยงามนะครับผม เดี๋ยววันหน้าวันหน้ามารีวิวรถนะ วันหน้ารีวิวรถแต่วันนี้เนี่ย ขอแกล้งก่อนนะครับผมวันหน้านะพี่จะรีวิวรถให้อีกทีแต่วันนี้ขอแกล้งก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวพี่ จะพาเขาออกไปประมาณว่าขี่รถเล่นหรือว่าไปหาอะไรกินนี่แหละแต่ว่าเราได้เตรียมเพื่อนเราไว้แล้วนะครับผมก็คือ มันมันชื่อไอ้นิกนี่แหละมันมันเคยออกกล้องเราหลายครั้งแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยคือมันจะให้เราจะให้มันอยู่ในรถยนต์มันอยู่ในรถกระบะก็คือประมาณว่าเฮ้ยเรามีรถใหม่แล้ว สมมุติว่าวันนี้ออกไปแล้วไปเจอเรื่องนะ มีรถใหม่แต่ดันไปเจอแบบขี่แล้วแบบ มีคนหมั่นไส้หรือว่ายังไงนะก็จะแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าเออเดี๋ยวอาจจะมีแบบ เตรียมเตรียมรถแบบเหมือนขี่แบบกวนตีนกันหน่อยนะครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่า เอ่อมีการเซตทีมงานมาแล้วนะครับผมอย่าอย่าตกใจนะก็คือมีการเตรียมไว้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวคือประมาณว่าพี่เนี่ยจะหาเรื่อง รถคันด้านข้างหรือว่าคันด้านข้างจะหารถพี่นี่แหละแล้วดูว่าเฮ้ยน้องเอ๋วมันจะห่วงอะไรมันจะห่วงเราหรือว่าจะห่วงรถหรือว่าจะจะยังไงนะครับผมนะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนั่นแหละนะ แต่แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไป เริ่มภารกิจเนี่ย ก็คือเฮ้ยบางคนสงสัยว่าพี่เดย์มีเงินทำไมนักหนามันมาซื้อรถมาแล้วแต่ละคันเดี๋ยวก็มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็รถยนต์นะครับผมนี่เลยครับผมนะพี่ฝากผมงั้นเดี๋ยวเราเริ่มภารกิจกันเลยครับตอนนี้ในเจ๊แอ๋วเขาแต่งตัวอยู่ในบ้านอยู่คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตั้งกล้องในรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ นะลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเรียกเข้าวิธีนะครับ พี่ขอแอบตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะน้องๆไว้ไว้แถวนี้แล้วกันนะน่าจะเห็นอยู่นะครับผม ได้ไหมได้ไหม ล็อกล็อกล็อกสิเว้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคครับผมโอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวรอให้เจ๊แอ๋วขึ้นมานะ นี่เป็นไงรถใหม่พี่เงียบไหมครับผม อะไรวะอ๋อเข็มขัดนิรภัยนะครับรถใหม่มันต้องรัดมันเตือนนะครับผมรถเก่าพี่ไม่ไม่ไม่เตือนนะ ก็คือเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะขี่ไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวเรามันจะมีจุด จุดที่เรานัดเพื่อนเราไว้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวพี่เราจะไปรอกันที่จุดตรงนั้นแล้วก็พอเห็นรถเพื่อนเราเนี่ยเราจะเริ่มแล้วครับผมคือคือเราบอกเพื่อนเราไว้แล้วอ่ะถ้าเห็นรถพี่เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเลยโอเคมาแล้วเจ๋งแล้วโอเค โอ้โห ชุดอันนี้ชุดลองรถใหม่เหรอ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อของด้วย
อ๋อเป็นไงรถใหม่เรานิ่มไหม
ยังไม่ได้ลองเลย
เออก็รู้ไงก็พูดมาถึงอะพูดถึงนิ่มไหมเสียงเสริง
อืมก็ดีนะทำไมอ่ะ
ก็ไม่พูดถึงระบบไงว่าแบบมันมันโอเคกว่ารถคันเก่าเยอะเนาะ
อืมมันก็ต้องโอเคอยู่แล้ว
คันเก่าแล้ว สามเท่าไหร่วะพี่เดย์นี่มีแต่คนบอกว่าเราเราเล่นแต่รถมอเตอร์ไซค์ วันนี้เป็นรถยนต์รถยนต์คันแรกนะพี่เดย์ซื้อเลยนะนะ
ใช
เออ่เราก็เปลี่ยนแนวบ้างเราเรานั่งแต่รถยนต์เนาะบิ๊กไบค์
เพราะว่าเราไม่ค่อยยึดติดอะไรแบบรถยนต์อยู่แล้วเราเป็นสาย
แล้วก็ลองมอเตอร์ไซค์บ้าง อืม
สายแว้นใช่ไหม
แต่แบบมันก็รู้สึกสบายนะแบบรถยนต์มันมันไปได้หมดอะเนาะ
อืมใช่
แบบว่า เนี่ยมันแบบปกติพี่ขี่ขี่แต่เกียร์กระปุกไง อันนี้มาขี่ออโต้แล้วแบบมันโห เดี๋ยวเรารีวิวรีวิวไว้รีวิวลงช่องเราบอกปกติเอ่อ
อ๋อ
ปกติเรารีวิวแต่มอเตอร์ไซค์ปกติปกติ
อืม อะไร
คือมันตื่นเต้นรถใหม่ไงตื่นเต้นรถใหม่เออเองเข้าใจไหมพี่แบบ
อะไร
ไม่ได้ซื้อรถยนต์เลยเป็นครั้งแรกในชีวิตปกติขี่แต่มอเตอร์ไซค์ไงซื้อมอเตอร์ไซค์ที่คันไม่รู้เท่าไหร่นะเกือบล้านยังไม่ตื่นเต้นเท่ารถยนต์เลย
อืม อ๋อ
อยากขี่ไหม
อืม
ทำไมอ่ะ
อยากนั่งเฉยๆแล้วก็แบบเรื่อย
เออ ก็คือพี่เห็นน้องแบบอยากอยากขี่รถออโต้ไงพี่ก็เลยจัดออโต้มาให้เนี่ย
ๆอ๋อตามใจ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นของตัวนั่นแหละ
ตามใจน้อง
เออ ก็ไม่ก็ถ้าถ้าเป็นแต่รถกระปุกใช่ไหมพี่ก็ขี่ได้คนเดียวอันนี้แบบเราขี่ได้สองคน
อืมใช่ ใช่เพราะว่า
วันดีคืนดี
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันขับง่ายไง
อืมวันดีคืนดีแบบพี่เมาลงเมาเหล้ามาอะไรก็ตัวก็ขี่แทน
เออ พี่ไม่พี่ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มเหรอ
เออจะเอาเมาเหรอ
ก็เผื่อบางทีอาจจะดื่มไง
ไม่เขาเรียกว่าฉุกเฉินดีกว่าแหมเหมือนกับตัวเองดื่ม
เป็นไงแอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
เย็นมากโอ้สบายกว่ารถคันเก่าเยอะเลย
เอ้ยมุมมันกว้างรู้สึกแบบมุมมองมันกว้างอ่ะบอกไม่ถูก
เออเออก็ดีนะ
กว้างแบบแปลก
อื รู้สึกว่าเหมือนยืมยืมรถเขามาขับไม่ได้คิดว่าเป็นรถตัวเองมากกว่า
แต่รู้สึกว่าขี่รถนี่แบบบนถนนแล้วมันมันเท่รถใหม่แล้วรู้สึกเหมือนคนมองอะ เนาะ
หมาฉี่
นี่ดูไม่โอ้โหดู
หมาฉี่ใส่ล้อหรือเปล่าเขามองเนี่ย
ดูดิดู เนี่ยแรงไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหปล่อยในตัด
ปล่อยไหน เอาไหนตัดหมายถึงอะไร
ในตรัสในตรัสมันเป็น
อ๋อ
ในไนโตรแบบ เหมือนความแดงของรถแข่งแล้วตัวเองไม่รู้จักหรอก
ไม่ไม่ไม่ขอโทษขอโทษไม่ได้ไม่ได้ยินตรงตัดอะได้ยินแต่ปล่อยไหนก็เลยอะไรวะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปร้านไหนดีอะร้านที่แบบจอดโชว์รถได้อะ
ไม่คือแอลจะไปซื้อเครื่องสำอางด้วยไงเดี๋ยวจะไปแวะ เนี่ย
ก็รู้แล้วแต่พี่อยากจะไปแบบเราจะไปเก็บไปหาอะไรกินเนี่ยก็ไหนก็มีรถแล้วอะ
อ๋อจะไปโชว์รถอย่างนี้เออ
คือแบบ เออหาต้องต้องหาร้านที่มันจอดรถโชว์ได้เนาะ
เออดีนะก็ได้ก็ได้
เออ โอเค
ไหนๆก็ซื้อมาใหม่แล้วอวดซะหน่อย
จัดไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปร้านพาไปร้านนี้แล้วกันอ่ะ
อุ๊ยถนนสวยมากเลยเนาะ
แบบถนนมันเรียบๆอ่ะ ถนนเรียบไม่เรียบก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะรถเรามันนิ่ม
นี่
ตรงนี้แดดดีมากเลย
แน่นอนรถใหม่อ่ะเนาะ
ใช่รถใหม่ นิ่มจริงอะเนี่ยดูดิปล่อยมือแบบตรงเลยอะ
เนาะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยพี่เดย์
โอ้โหก็ใจเย็นเราจะคิดรีบขี่ไปไหนแล้วรถใหม่เดี๋ยวก็ถึงน่ะค่อยๆไป
หิวแล้ว
หืม
หิว
หิวเลยนักหนา
อู้แต่ตรงนี้สวยนะเนี่ย
ว่างเรามาจอดรถนี่ไหมอ่ะ
ถ่ายรูปอะเนาะ
เออ
เนี่ยเขาทำนากันสวยมาก เป็นนาข้าว
ตัวเองชอบกระบะไหมอ่ะ
อืมไม่ชอบเอ๋วชอบรถเก๋งมากกว่า
แต่พวกนี้เขาชอบมันชอบซิ่งกันไอ้พวกกระบะเนี่ย
อืมก็เขาเป็น
อยากจะลอง นี่สักตั้งเหมือนกันแล้วแบบไม่รู้ว่ารถเรามันจะเป็นยังไงเงี้ย
ซื้อรถใหม่มาจะมาซิ่งอะไร
เปล่าก็แบบอยากจะลองสมรรถภาพหน่อยเออ
อืมมาลองมาเลยเอาไว้ใช้งานก็พอพี่เดย์
เออเออให้งานก็ใช้งานอะไร
อุ้ยพี่เดย์ดูดิตรงนี้สวยๆเนาะ
ไหนอะ
เนี่ยดูดิเป็นนาข้าวอ่ะแล้วแบบเราแต่งตัวแบบชาวนานิดนึงแล้วมาถ่ายรูปอะสวยมากเลยนะ
เออ ชาวชาวนากับงูเห่าเหรอ
อะไร
นึกว่าชาวนากับงูเห่าประมาณนั้น
อืม
เสียเดี๋ยวพี่ว่าจะไปติดเครื่องเสียงเพิ่ม ดีไหม
ดีเอาให้มันตึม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 ไปเลย
อืม คือแบบพร้อมเต้นกันในรถเงี้ยนะใช่ป่ะ
ใช่
เออเครื่องเสียงมันโห
โอ้ย
อะไรเนี่ยควันไอ้นี่ขี่แบบดนตรีมากเลยอะอะไรมันอะ
โอ้มันปล่อยควันดำเสร็จแล้วเหรอ
อะไรอะไรอะอะไรอะอะไรมันเนี่ยอะไรมันเนี่ย
โอ้ยอย่าขับไว้ปล่อยมัน
ดูน้องดูมันขี่ดิอะไรเนี่ยรถโอ้โห
เฮ้ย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 พี่เดก็ใจเย็นๆสิเห็นไหมรถเยอะเนี่ย
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยน้องดูดูมันดูมันขี่
อะไรมันขี่อะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นรถเรารถใหม่แล้ววะมันเบรก
โอ้ย
อะไรมันอะ
โอ้ยพี่เด
เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ยอมไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
เบา น้องกลัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยเราจะไปใจร้อนกับเขาทำไมล่ะโอ้ย
เฮ้ยไม่เอาเว้ย
พี่เด บอกแล้วว่ากลัว พี่เดบอกว่าค่อยๆขับไง
เฮ้ยมันขี่มาอย่างนี้เนี่ยมันขี่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเราจะไปขี่ตัดโอ้ย
เออจอดจอด
อะไรของมันเนี่ย
อะไรวะอย่างนี้อย่างนี้ต้องคุยอย่างนี้ต้องคุย
โอ้ยช่างมันช่างมันช่างมัน
ไม่ได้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 
เราไปกินข้าวพี่เดพี่เดโมโหหิวหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอย่าจอดแบบนี้ไม่เอา
อย่างนี้ไม่ได้อะไม่ได้ อะไรอ่ะขี่รถอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
อุ้ยไม่ต้องไปพี่เด
เฮ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้อง
พี่เดไม่ต้องไป อะไรเนี่ย
ถ่ายขี่รถ
อุ้ยพี่เดไม่ต้องไป
อะไร
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่
ดูมันบีบแก๊สสิพี่เนี่ย
เออก็ช่างมันสิแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาแล้ว
ก็มันขี่มาอย่างนี้อ่ะ
เออก็ช่างมันเราจะไปใจร้อนกับมันทำไมขึ้นรถเร็วโอ้ยพี่เด
Run.
อะไรเนี่ย พี่เด กลับรถ พี่เด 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 ขึ้นรถ ขึ้นรถพี่เดไม่ขึ้นรถ
เฮ้ยมึงเอาไงเอา เอามึงอะไรนี่ เฮ้ยดูหน้ามันดูหน้ามันดูหน้ามัน หน้าเปิดว่ะเฮ้ยไอ้ขยมขยมเฮ้ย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 มาเฮ้ยมาลงมามาเฮ้ยมามาว่ะ เฮ้ยโอ้ดูหน้ามันดูหน้ามันดูหน้ามัน ดูหน้ามันเอาคิวคิว เซอร์ไพรส์ โอ้ เป็นไงบ้างมามาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้รถเยอะรถเยอะมา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปตัวเองร้อน
เล่นอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะจำรถมันไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ทุกทีมันรถเก๋งมารับไง
อะไรโอ้ยเป็นไงบ้าง
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ก็แบบ รถใหม่ก็อยากจะลองดูว่าตัวจะห่วงรถหรือจะห่วงพี่ไง
ห่วงรถนั่นแหละ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวห่วงอะไรพูดดีๆช่วยดี
กูห่วงรถไงว่าเดี๋ยวมันจะมีใครมาขับรถให้กูล่ะ
เออตกลงห่วงรถใช่ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยตกใจหมด
ก็ไม่อยากจะลองดูเวลารถใหม่มันเป็นยังไง
เวลาเจอสถานการณ์นี่ทำยัง
โอ้ย
เออเขาต้องเตรียมไว้ไงผม
ไง
นึกว่าฆ่ากันตายแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ค่าน้ำมันหมดเยอะไหมล่ะควันดำเนี่ย
โอ้ลงไปเยอะเลย
โอเคครับน้องคือคลิปนี้เนี่ยเราได้มีการเตรียมแล้วก็พูดคุยเอ่อฝึก การขี่รถมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะก็คือเราทำในที่ถนนแบบรถไม่ค่อยมีนะครับผมนะก็เราเช็คแล้วรถหน้ารถหลังไม่มีอะไรคือเราเราดูสถานการณ์นะครับผมเราเตรียมกันว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าอะไรรถเยอะเราจะไม่เล่นนะครับผมอันนี้คือเป็นคลิปแกล้งที่เราที่เราเตรียมแล้วก็ ปกติมันไม่ได้ขี่อย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ามันขี่อย่างนี้
ไม่เคยนะครั้งแรก
เออถ้ามันขี่อย่างนี้นี่จัดการเลยเจอไหนเจอเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ใกล้จะสนุกสนุกนะครับโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วก็คือรถใหม่นะครับ เราแบบทำคลิปต้อนรับรถใหม่อ่ะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปสนุกสนุกมาให้ใหม่นะครับผมในคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนกับ Wheelie Thailand สวัสดีครับผม
เดี๋ยวยังไม่จบ
อะไร
เดี๋ยวเจอเราคืนแน่ เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ